เอาแม่ ไป อ๋อมาครับมา <laughs> มาแต่ไหน
ไปออกกำลังกาย้
โอ
จ้า
มีผู้แอบข้างหลัง
ว่าอยู่ว่าคู่ยังก่อจำซื้อเจ้า
ครับวันนี้ไป กัน3 คน <laughs> ครับแก้งคอไรเดอร์ครับผมก็เพิ่งได้ออกกับพี่นี่แหละ <laughs> ว่างครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บุรีรัมย์ฝนจะตกเด้อ ตกพอแล้วเด้อเมื่อคืนเนี่ย
ตกตัวถึงนี้ได้ลงขึ้นนี่อะไร
โอ้ตกแห้งครับครับ
แห้งตือ
<laughs> ไปพี่น้องเบิ่งก่อน นะครับตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่ทีม Moto3 นะครับกำลัง เตรียมจุดสตาร์ท นะครับ สิเป็นรุ่นแรกเป็น Moto3 นะพี่น้องนะ ครับ อันนี้ นั่งตรง grandstand ก็จะเห็นทุกจุดในสนามนะครับเหมือนเรานั่งดูบอลนะ ปีแรกมานั่ง side stand ตรงนู้น แต่นั่งตรงไหนก็เห็น ทุกจุดเหมือนกันนะฮะแต่ตรงนี้จะ ได้ feel ตอนออกสตาร์ทด้วย นะครับตอนนี้ก็นักแข่งนะครับ Moto3 กำลังเข้า สู่จุดสตาร์ทนะครับ
บรรยากาศที่ grid start ครับคุณผู้ชม
ต่อไปก็จะเป็น warm up lap
Moto3 ครับเวลาที่ทำมาดีที่สุดในการ qualify ครับ1 นาที
ตอนนี้นะครับก็จะเป็น เสร็จจาก warm up lap นะก็จะเป็นการ สตาร์ทนะครับ ของรุ่น Moto3 มาฟังเสียงกัน นี่ก็ เป็น pit start นะฮะ ในรุ่น Moto2 ฝนก็โปรยปลายมาแล้วครับ เอาครับตอนนี้ก
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับสำหรับสนามช้าง
็
International Circuit นะครับแข่งมาตรฐานระดับโลกครับบนพื้นที่กว่า
เลื่อนนะครับเลื่อนการสตาร์ทเพราะว่าตอนนี้มีฝนโปรยปลายลงมานะครับในรุ่น Moto2 ของเรา
1,200 ไร่นะครับ 1,200
ตอนนี้ก็เป็นรอบ warm up lap นะครับ
เจ้าตัวเองจะเป็นนักแข่งไทยแลนด์นะครับคุ้นเคยกับสนามช้าง International Circuit ก็ถือว่าได้
สมาธิเด้อหำเด้อ
ครับเราจะเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันครับนี่คือ Moto2 ครับ race ที่น่าสนใจของวงการมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยแฟนๆ MotoGP ชาวไทยจะได้ร่วมกันเชียร์สองนักแข่งไทยครับต้องสมเกียรติจันทราออกสตาร์ทใน grid pole ครับในขณะที่เควินคุโบครับออกสตาร์ทใน grid start ที่ 12ครับแถวที่6มี grid start 1คันครับ แน่นอนครับ
สตาร์ทครับ โอ้ยโดนเขาแซงครับ
ทางโค้งลงไปครับ สำหรับขับรถ ของเกียร์ครับ สมเกียรติจันทราครับขึ้นมาถึงอันดับ 13 แล้วครับคุณผู้ชมและขึ้นมาถึงอันดับ 12 ครับเควินคุโบะ น่าสนใจครับนักแข่งไทยของเราครับวันนี้สมเกียรติจันทราออกสตาร์ทได้ดี เข้าสู่โค้ง 12 ครับ
ตอนนี้ฝนตกหนักมาก สรุปนะครับ Moto2 restart 2รอบนะครับ ก็ สรุปผลไปแล้วนะครับ แข่งต่อไม่ได้ โอ้โห ขาวเพื่อมองไม่เห็นสนามเลย
ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติผลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัย ชัยโย
รับไปเลย50,000 บาท ค่าตัวจากการมาร้องเพลง ประมาณ 50
สักครู่นี้ต่อมาที่ grid start ที่6ครับเอเนียบาสเตียนินี่ครับ คว้า win ไป
ตอนนี้ก็จะเป็นการสตาร์ทรุ่นใหญ่สุดนะครับ
กำลังจะเข้าสู่การแข่งขันครับ ต่อครับคุณผู้ชมครับ ครับมาตรงนี้สุดนี้ แล้วก็นะครับที่เห็นเป็นเปโก้วานิด้าครับ ขึ้นมาอยู่อันดับที่2แจ็คมิลเลอร์อันดับ3ครับ ฮอร์เก้มาตินอันดับที่4มาขึ้นมาอยู่ที่5ครับโซโลมาร์คมาเกส
รอบสุดท้ายครับผม เอามาร์ค
ตอนนี้เอาละครับกำลังจะจบการแข่งขันนะครับออกจากโค้ง10มาครับ ออกจากโค้ง10มาต่อเนื่องโค้ง11แล้วก็ทางตรงมาครับไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับมิเกลโอเรียร่า
แม่มือ แจม เปียกด้วย โคลนด้วย มาดู moto gp นึกว่ามาดูงาน Enduro ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงบ้านแล้ว เอ้ยมุนเอเล่ ไม่มีพักครับ ยิงยาวถึงบ้าน 180 โล ไปนายสวัสดีครับ ครับ ไป